Ciao, benvenuti di Lotto. อ่าวันนี้พามาเยี่ยมสวนนะคะ อ๋อ <laughs> สวนน้อยๆ โอ้สวนกว้างใหญ่โตอู้ยตายละ ลูกแพร ลูกแพรเป็นลูกแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลย ดูสิ เดี๋ยวชมผลไม้ก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้กินแล้วเนี่ย แต่จะร้อนมากไปหน่อยเนาะ โอ้ ไม่รู้จะถ่ายทางไหน โอ้ต้นลูกแพรสวน มาเยี่ยมสวน โอ้ยบ้านไก่น้อย มีไก่อยู่กี่ตัวโอ้ไก่สงสัยหลบแดดหลบร้อนหมดแล้วนะเพื่อนๆ โอ้ยนี่ไง กุ๊ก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  มีบ้านไก่นะสวย ไก่มีบ้านสวยไหม นู่นยาวลงไปข้างล่างเป็น เป็นคลอง เป็นฟิลแมน